สวัสดีค่ะ ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูก จะพามา ปลูกเนี่ยค่ะ สะระแหน่ที่ปักชำไว้ค่ะชำน้ำไว้เนาะเนี่ยค่ะ นี่ ชำไว้นานๆเดี๋ยวเขาเนี่ยค่ะก็จะเน่าเสียเนาะเนี่ยค่ะ แล้วก็มาเอาออกค่ะ โอ้ เนี่ยค่ะ โอ้ออกได้เนาะออกง่าย นี่ ค่ะ ผักชีผักชี เอ้ยไม่ใช่ผักสะระแหน่โอ้พูดจา โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ นี่ สะระแหน่ ปักชำ ด้วยน้ำโอ้ย นี่ ป้าบัวทำอะไรทำแรงแรงโอ้โอ้ โอ้ โอ้ นี่ อันนี้ต้องไปปลูกกระถางอื่นค่ะ นี่ค่ะ โอ้ดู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  นี่ สะระแหน่ที่ปักชำด้วยน้ำเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวป้าขอเด็ดใบเขาออกก่อน ใบรู้สึกจะ อันนี้อ่ะ เนี่ยค่ะ วางไว้แบบนี้เลย เพราะว่ารากเขาจะไม่ให้กระทบกระเทือนค่ะ นี่ ป้าบัวมาจับดูไม่รู้แมงอะไรตัวเล็กๆตอมเต็ม เนี่ยค่ะ อันไหนไม่ดีเราก็ทิ้งไป นี่ค่ะ ค่ะ ใบที่เหลืองๆเนาะช้ำๆไม่รู้ตัวอะไรมากิน นี่เห็นไหมคะ แล้วเราก็ ดินเอาดินเอาดินกลบเอาดินกลบ นี่ ดินกลบค่ะ เพราะว่ารากของเขานี่มันอ่อนเนาะเรา จะไม่ให้รากเขากระทบกระเทือน นี่ แล้วก็เอาไว้ในร่มก่อนนะคะ ไว้ในร่มก่อน ร่มก่อนนะคะ น้ำแรงไป โอ้ น้ำแรง น้ำแรงน้ำแรง นี่ค่ะ รดน้ำให้ชุ่ม นะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้กระถาง ผัก อะไรเนี่ย ผักสะระแหน่นี่ค่ะ ที่ป้าปักชำไว้ก่อนเนาะชำน้ำไว้ก่อน ค่ะ อันนี้ป้าชำเมื่อวานยังไม่ได้แตกราก อันนี้ชำไว้หลายวันแล้วแตกรากแล้ว ค่ะทำไว้ค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ อย่าให้รากเขากระทบกระเทือนนะคะเนี่ยค่ะเพราะว่าเขาอ่อนแอเนาะเนี่ยค่ะวางไว้รอบๆแล้วก็ดินกลบค่ะเป็นดินเพาะปลูกค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะคลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ ทำไว้ค่ะ